นมมาต้อน อย่าน้อยเพิ่นน้องเลย อืม ไปโรงเรียนนี่เพิ่นมีรถถีบอยู่บ่ล่ะมีเจ้ามีบ่
บ่
เจ้าบ่มีรถถีบ
บ่มี
อืม อยากได้บ่
ได้
อยากได้เนาะ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องทีเบอร์จุกูทุกคน จะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทางหน่วยก็ยินดีตอน รับเกาะสู่ซองหน่วยพาเพลินคือเก่าเนาะ ฮะพี่น้องไอ้มื้อนี้ก็ลุงหนวดก็ได้เข้ามา อ่าทางที่ เคสที่ เคสที่ลุงหนวดเข้ามาเมื่อวานพี่น้องเนาะเป็น อ่าบ้าน บ้าน ห้วยเยิงพี่น้องชื่อบ้านเพิ่นน่ะเนาะ อืม บ้านห้วยเยิงแล้วก็ พื้นไฟยังบ่ทันมีพี่น้องเว้ยเนาะ ไฟฟงไฟฟ้าบ่มีเด้ ยังบ่ทันเข้าพี่น้องเว้ยบ้านนี้นะมีอ่ามีแต่ใช้ แผ่นโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเว้ย เพราะว่า ใกล้ๆความเป็นความเป็นจริงอ่ะ อ่า ยังเกินยังเสาสายไฟฟ้านี่ผ่านเนี่ยพี่น้องเว้ยผ่านทางบ้านเพิ่นนี่ แต่ว่า บ่เห็นไฟฟ้าเข้าแต่ส่วนนี้ก็ มัน เขาก็บ่ฮู้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เข้ามาหาทางอัน สาวค่ำ กับอ่า นางน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นซื้อนางน้อยเพิ่นลูกเพิ่นเนาะ อ่าเข้ามาอีกรอบพี่น้องเลยเนาะ อ่าไป เข้ามาเบิ่งอีกเทื่อพี่น้องเลยว่า มาครับคือว่าเลยพี่น้องสงสารเด้เห็นแต่ภาคเวียนชาติเนาะโอ้ย หา ไปหาเงินหาคำ ก็ เดือนเดือนละล้านล้านปลายเนาะพี่น้อง ก็ บิแบ่ง ใช้จ่ายค่าห้องค่าอยู่ค่ากินกับเดือนที่เหลือก็ส่งมาให้ลูกกับแม่อ่าอันตะเฒ่าเนาะพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งเพิ่นว่าแต่ละเดือนพี่น้องเว้ย ไปหาเงินหาคำก็เพื่อว่า อยากได้อยากดีเนาะคือบ้านคือเมืองแหละพี่น้องเนาะเพิ่นว่าแต่ว่าไปแล้วก็มันบ่คึกคึด เนาะเพราะว่าเป็นอ่าตัวผู้เดียวพี่น้องเลย เนาะ เป็นผู้หญิงผู้เดียวเนาะ แบบว่าว่าอย่างนึงก็คือเพิ่นเป็นเป็นหัวหน้าครอบครัวเลยแหละว่าซั่นซะเพราะว่า ถ้าว่าเพิ่นบ่หานี่ลูกกับแม่เพิ่นนี่บ่มีกินเนาะพี่น้อง เพราะว่า ที่นี่น่ะ ก่อนหน้านั้นน่ะเพิ่นว่าลูกเพิ่น กับอ้ายเพิ่น ก็เพิ่นก็มาเดียวแลอยู่เนาะอ้ายเพิ่นน่ะแต่ว่าที่นี่ทั้ง ทางอ้ายเพิ่นก็เป็น ครอบครัวก็บ่ได้แตกต่างกับอ่า สาว สาวคำเนาะพี่น้องเพิ่นก็ ทางดาวคำเพิ่นก็ว่า อ้ายเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นก็ยังแทบว่าสิบ่รอดแล้วว่าซั่นซะเนาะก็เลย อาสาออกไปหาเงินหาคำนั่นแหละเนาะเพื่อว่ามา จุนเจือครอบครัวพี่น้องเว้ย ก็ดิ้นรนสู่ชีวิตคือกันเพิ่นก็ได้ เนาะ ก็ สิว่าก็สิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเห็นนี่ก็โอ้ย ก็คืออย่างที่ลุงหนวดมาได้เว้าได้เกริ่นไปก่อนหน้านั้นเนาะที่เปรียบเทียบนั่นแหละ เห็นได้ก็สงสารเนาะเฮือนซานครับคือว่าเราจะชั่วว่าเฮือน <laughs> เขาว่าบอกอย่างหนึงนี่ คอกเป็ดคอกไก่เพิ่นก็ยังใหญ่กว่าเนาะแต่มันกับ แต่ว่าเรื่องดินเรื่องต้นหญ้านี่หมู่หูลุงหนวดก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นดินเพิ่นบ่หรือว่าดินเพิ่น เอ่อมาขออยู่หรือว่าจังใดเนาะเรื่องดินนี่ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเนาะบ่ได้ถามเพิ่นพี่น้องเว้ย ถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นมาขอ ขออยู่ดินกับเจ้าบ่หรือว่าเป็นดินตัวเองเนาะ อ่ะในใดก็เดี๋ยว จังใดก็ จังหน่อยสิกลับมาถามเพิ่นอีกรอบเนาะเพราะว่าว่านี่ก็ถามไปก็ยังบ่มีรายละเอียดพอเท่าใดเพราะเนี่ยเพราะว่า มันค่ำพี่น้องเว้ยเนาะ มันค่ำแล้วก็อ่า โทรศัพท์ลุงหนวดมันเป็นภาพที่บ่แจ้งพี่น้องเว้ยขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ลุงหนวดเป็นภาพโทรศัพท์เลนส์เดียว อ่าเวลาเราปรับ มันแดง แต่ว่าพอเฮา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 ลดฟิลเตอร์เนาะพี่น้อง มันก็เป็น สีแหล่พี่น้องเว้ย คือเอาง่ายๆคือมันมัน กล้องมันบ่ได้พี่น้อง ปรับจังไดก็บ่ได้พี่น้องเว้ยคนขาวๆงามๆนี่เขากล้องลุงหนวดนี่ เป็นคนผ้าหน้าดำเบิดพี่น้องเว้ย <laughs> คนงามๆขาวๆนี่เข้าไปนี่เปลี่ยนเลยพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนจากคนงามกลายเป็นคนผ้าหน้าดำเลยดำไปแบบ อ่า มันคำว่าเขาลดสีกะแหล่เพิ่มฟิลเตอร์กะแดงพี่น้องเลยน้องหนวดกะฮู้สิว่าอย่างไรเนาะนี่ครับใส่ไปก่อนพี่น้องเลยเนาะฮะไปในใดก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมไปถามข้าวถามข้าวเพิ่นอีกเทื่อเนาะกับ ทางสาวคำเพิ่น
กันก่อนเนาะพี่น้องคือว่านี่มากับ
พี่น้องเลย
มากมายพี่น้อง
เอามาสร้างเฮือนซานเพิ่น เนาะ มาเมื่อวานนี่ค่ำมืด ค่ำพี่น้องเลยเนาะ อ่าผ้าเนี่ยว่าอย่างกะ รายละเอียดอย่างกะบ่ค่อยเท่าใดเนาะพี่น้อง โอ้ แผ่นแผ่นโซลาร์เซลล์ อาศัยเปิด พอได้กินข้าวกินน้ำยามกลางค่ำกลางคืนเนาะพี่น้อง เฮือนหลังนั่นนี่ เพิ่นเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเมื่อก่อนเป็นอยู่หันเนาะเพิ่นหลังห้างนี่พี่น้องแต่ย้ายมานี้เพิ่นว่า ย้ายมากับไว้เหนือกันเนาะพี่น้องเลยเนาะ อ่ะ ลุงหนวดมากะพอดีได้ซื้อนมพี่น้องเนาะ อ่าซื้อนมมาให้ทั้งอีหลาน้อยเพิ่นเนาะวันนี้เพิ่นก็ เป็นวันอาทิตย์เพิ่นทันได้ไปโรงเรียนพี่น้องเว้ยเนาะอันนี้แล้วก็เข้ามาหาทางน้องเพิ่นเนาะเด้อ อ่าเด้อสบายดีเด้อหลาเด้อ
สบายดี
เด้อเลยอ่า อ่ะลุงก็ได้
อ่ะก็
ขนมเด้ออันนั้นนมเนาะ
เอาหรือไหม
เด้อเอานะเออ เอาพี่น้องนี่นมมาต้อน อีหลาน้อยเพิ่นพี่น้องเว้ย อืม อ่ะลุงติดไมค์ให้ก่อนเด้อ ครับ อ่าไปเลย อืมโอ้ ของเหรียญเจ้าวะนี่ แม่นบ่
ของร้านน้อยตอบ
ของของของหลานน้อยวะนี่ แม่นบ่ ฮะ
บอกแล้วไหม
แม่นนะเนาะ อ๋อเลยโดดจกพี่น้องเว้ย โอ้ยบริลักมือให้อาร์ตี้กัน <laughs> เป็นไงกินข้าวกินน้ำเลยบ่
โดยกินแล้ว
กินแล้วเนาะอ
โดยื
ม
เด้รถจกอันนี้
เดี๋ยวจกโอ้ อันนี้ไพ่ชันนี่นะเป็น สองคน
ลูก
ฮะ
ลูกของหลาน
ลูกของหลาน
โดย
อืมสบายดีเด้อหล่ะเด้อ
สบายดีเด้อสบายดี
อ่าสบายดีเด้อเด้อเด้ออ่าทางไหนกันเนาะอ่าต้องมีแต่เพิ่นแต่เป็นแต่เพลงเนาะพี่น้องเลย
โดย โดย
อืมเอาไม่ตู้มันไปใส่มาเนี่ย
ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้
โดย
อ
ไปืตลาดให้เพิ่นก็ได้
ม อืมอืม อ่าไป หาหน่อไม้หาหน่อไม้นี่เอามาไว้แกงกินดีกว่าไว้ไปขาย
กะคันใดเราก็จะไปตลาดไปซื้อแป้งนัวอิหยังกิน
อื
จะได้บ่ก็เอาไว้กิน
ม โดยโดย
โดย
อ่าเนาะ นี่เพิ่นนอน
โดยนอนอยู่นี่แหละ
นอนรับพันดีว่าเมื่อคืนนี่เป็นได้ได
มด
หมด
โดยมดมดงามครบแล้วก็มียุงครบเนี่ย
อืม
มดลายอีหลียามกลางคืน
อื
เอาไม่ใช่
มเนาะก็
โดย
หมดขึ้นพี่น้องเลยครบเจ้าวะล่ะครบเจ้าอีกกันวะ
โดยแหละ
ฮะ ครบวะ ครบเนาะเอ
บ่แห้งๆแน่
อเออวองแหงโลด
โดย
อืม
อายเสียงเว้า
เนาะ อืมเจ้าบ่ต้องอายดอก
โดย เออ
อืม เจ้าจะอายหยัง เจ้าอายดึงหนวดบ่ได้เด้
เออ
อืมเนาะ อัน ที่เจ้าอยู่นี่เป็นดินดินของเจ้าหรือดินไผ
ดินของข้อย ได้แต่ดิน
อ๋อ
อิหยังก็บ่มีมีแต่เท่านี้แหละ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าดินเป็นดินของตัวเองเนาะ
โดย
อืม ดินเป็นของดินตัวเองพี่น้องไม่ได้
โดย
ยังดีอย่างหนึ่งเนาะ
โดย
ข้อดีก็คือข้อที่ อ่า ดินพื้นนี่เป็นของทั้งอ่าสาวคำเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็ยังดีอยู่บ่ได้ ขอชนอาศัยทั้งชาวบ้านอยู่เนาะ
โดย
แต่มาดีส่วนนี้แต่ว่าข้อเสียก็คือ อ่าเป็น ผู้หญิง
โดย
ผู้เดียวแล้วก็เลี้ยงลูก กับแม่โดยลำพังเนาะ
โดย
อืมหาเงินหาคำก็ แต่ละเดือนก็ส่งมาให้ทั้งอีหลาน้อยเนาะ
โดย
ก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
โดยหาเงินก็สิได้ยัง
แพง
ครึ่งหนึงก็ ผากมาพี่แหละ
โดย
สิได้แบบนี้หรือ <laughs> บ่ได้ดอกต้องการอยากได้แบบคือหมู่แต่แบบเฮ็ดแนวใดเราก็บ่ได้
อืม อืม
หาเงินก็พอได้ใช้ตัวเองใช้กับลูกนี่แหละ
อืม
แล้วก็ซื้อข้าวให้กิน
อืมชื่อเขา
โดย
ใช้เขาเจ้านะ
ข้าวกับ ตอน
อืม
ก็กิน ในซ้ำนี่แหละ
โอ้โอ้โอ้
กับในกระเป๋า
อ๋อ
เท่านี้แหละ
ในกระเป๋าถือกระซับมันกวบไว้เห็นบ่
โดย
อันน้อยๆอันอัน อันนี้บ่
โดยนี่
เอา เนาะพี่น้องเว้ยเออ
เขา ข้าวเปลือกหน่อยนึง
หัก ให้หน้าตาตูมด้วยจ้ะ
นาก็บ่มี
อืมให้หน้าบ่มี
บ่มี โดย
มีให้มีนาเนาะ
โดยส่วนเป็นมีมันอิหยังก็บ่มีนำเขา
ถึงสิมีก็เฮ็ดตัวผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะ พี่น้องเว้ยเพราะว่าผู้หญิงผู้เดียวบ่มีผู้นำพา
โดย โดย
เนาะ
โดย
เพราะว่า เป็นแม่ฮ้างเนาะ
โดย แม่ฮ้างแบบแม่ฮ้างมีลูกเนาะ
แม่ฮ้างลูกติด
เป็นภาระโดย
โดย
กะ
อืม
เลี้ยงลูกแน่ กะ สิไปหาทางใดข้อยก็อยู่เรือนแต่แรกๆน่ะข้อยมาแต่เรือนผัวข้อยก็อยู่บ้าน
อื
อยู่บ้าน
ม
กะไป ยามนั้นเนาะมันมีแบบหน่อไม้อิหยังเขาก็ไปขายต้มแล้วก็ไปขายตื่นแต่สี่โมงเช้าไปขายย่าง
โดย อื
จักได้แบบ
ม
คือหมู่เขาก็มีแบบอิหยังหั้นน่ะขี่เขาก็ขี่รถข้อยบ่มีข้อยก็ย่างเอา
อืม อืม
ขายแบบมันก็บ่ได้หั้นนะบ่กุ้มตัวเองบ่กุ้มอิหยังกับลูกหั้นนะซื้อ
อืม
แล้วก็ บ้านนี้โอ้ยเฮ็ดแนวใดก็ อยากไปแล้วบ้านนี้ข้อยก็ปะและปะลูกให้แม่เบิ่ง
โดย
ก็ลงไปสวรรค์ลงไปแล้วก็มา <laughs> ปีนี้ก็ยังเห็นแบบสภาพแบบนี้คือเก่า ก็บ่อยากมีสิว่าหยังแบบ
อืม อ่าอีหลาน้อยเพิ่นไปโรงเรียนนี่เพิ่นมีรถถีบอยู่บ่ล่ะมีเจ้ามีบ่ เจ้าบ่มีรถถีบ
บ่มี
อืม อยากได้บ่
ได้
อยากได้เนาะ
โดยว่า
อืม คำคำว่าตอนนี้นี่คือเจ้าย่างแม่นบ่เจ้าย่างไปบ่ไปโรงเรียนนี่
โดย
อืมเพิ่นย่างพี่น้องเนาะอ๋อเนาะพี่น้องทางอีหลาน้อยเพิ่นยังได้รถถีบพี่น้องไปมีรถถีบเนาะก็
โดย
คือสภาพคืออย่างที่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่เพิ่นก็ไปหาเงินผู้เดียวเนาะจักสิชื่อหยังแหน่ทั้งชื่อเขาชื่อน้ำบักพริกบักพายเนาะ
โดย
พี่น้องเว้ยแต่ยังดีแต่ว่าทั้งอีหลาน้อยเพิ่นบ่ได้กินนมเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นกินนมนี่โอ้ยจักสิว่าจังใดพี่น้องเว้ยเนาะ
โดย
อืมเห็นอันใช้แผ่นแผ่นอันนั้นเนาะ
โดย
แสงโซลาร์เซลล์แผ่นไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
โดย
อืมนี่ก็หายชื่อบ่นี่นะ
โดย ชื่อ
อืมไผเวลาอันเข้าห้องน้ำห้องในกลางค่ำกลางคืนนี่เจ้าบ่ย้านบ่เลย
อืม
ฮะเจ้าบ่ย้านบ่เจ้าออกมาผู้เดียว
ย้าน
ย้านบ่
ย่านบ่มีห้องน้ำ
อืมเนาะ
โดย
อยู่กับแม่ตู้พี่น้องเลยแม่ตู้แล้วก็เฒ่าเลยเนาะบางเทื่อ
เฒ่าแล้ว
หลานปวดขี้ปวดเยี่ยวค่ำกลางคืนนี่ก็โอ้ยเนาะ
โดย
ต้องไปปลุกเพิ่นนี่ก็จักสิว่าจังใด
ผิดกันแล้ว
จักจักไผสิเอาไผพี่น้องเลย
<laughs> โดย
อืมเนาะอืมอันนี้น้ำน้ำน้ำกินบ่นี่หรือว่าน้ำหยังอันนี้
โดย น้ำกิน
อืม
เอาไว้แบบนั้นแหละมีวงไว้ตะกี้เฮ็ดกองไผ่เนี่ยหันดังไผ่
อ๋อเด็กกี้
โดย
เพื่อนครัวอยู่นี้
โดย
โอ
ไปเฮ็ดอ้ยู่หัน
เดี๋ยววันนี้ย้ายมานี่เนาะไปเนาะ
โดย
พี่น้องย้ายมาก็พอมันอ่าบ่ให้ควัน
โดย
อู่เจ้าของสิดอกพี่น้องยันว่ามินเสียผ้า
โดย
<laughs> ตูนไปหาหน่อไม้พี่น้อง
โดย
นอนมุดขึ้นมาดิ
โดยหมด
อืม
อันนี้ก็ตื่นตลอดดูคืนนี่นะตีหมดจึกเพิ่นเด้ยุงครบ
บ่ เนาะ
โดย
อืมสิว่าอย่างใดเนาะพี่น้องก็คือเห็นเนาะ
บ่พูด
โอ้ยตายดูตุนเจ้าจะมันบ่อยากได้บ่อยากได้เฮือนหลังใหม่บ่
อยากได้
อยากได้บ่อืมฮะพี่น้องเอ้ยเฮือนหลังนี่นี่อ่ามันมันเออเดี๋ยวถ้าว่าฝนตกพาลงนี่พี่น้องเอ้ย
บ่เป็นตาอยู่แล้วนี่
บ่เป็นตะลูตะอยู่กับแมนแต่อีกอย่างหนึ่งคืออยู่เพิ่นว่าจังไดอยู่อยู่ป่าบิ๊กพี่น้อง
โดย โดย
อยู่อยู่แบบว่าอยู่ข้างมันน่ะ
โดย
ถ้าว่าลมลมแห้งๆนี่มันหักมาทับนี่อืมจักสิเกิดอีหยังขึ้นเนาะ
โดย โดย
ความเสียหายนี่ก็ถึงถึงเราบ่อยากสิเว้าถึงเอ่ยเอ่ยถึงจุดนั้นเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะอืม มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะเนาะเนาะลอยเนาะวันอาทิตย์เนาะ
บอกดูบอกอาดู
จะฮู้บ่ฮู้ฮู้ฮู้มื้อฮู้วันนี้บ่
อืม
ฮู้บ่
บอกแห้งๆเออ
อืมเว้าแฮงโลดเลยเพิ่นจะบ่ได้ยินเด้เนาะ
บอกแห้งๆ
มื้อนี้วันอาทิตย์มื้ออื่น
วันจันทร์
วันจันทร์นะ
เออ
อืม อ่าเจ้าเฮียนอยู่ห้องปสามแม่นบ่
เจ้า
อยู่ห้องปสามเนาะเจ้าอ่านได้เขียนเขียนออกอยู่บ่ ฮะ
บอกไหม
พออ่านได้อยู่บ่
เขียนได้บ่อ่านได้บ่
อ่านได้อยู่บ่ อ่านตัวหนังสือจะอ่านได้อยู่บ่ พอพอพอเขียนชื่อตัวเองได้อยู่บ่น่ะ
ได้
ได้บ่ อืมชื่อเจ้าชื่ออ่านางน้อยเนาะ
เจ้า
อืมชื่อนางน้อยพี่น้องเอ้ยไปโรงเรียนรถถีบก็บ่มีเนาะ ย่างเอาก็ ไกลเติบเด้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าถ้าว่าลุงจำบ่ผิดเพราะว่าเมื่อวานนี้ลุงหนวดคำว่าลุงหนวดลงเข้าไปปู๊ด
โดยอยู่เทิงหั้นแหละโรงเรียน
แม่ พูดไกลเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ลุงหนวดลงเข้าไปเมื่อวานนี่มาหาเพื่อสิพ่อเขาบ่ได้ง่ายพี่น้อง
โดย
เนาะ เจ้ากินข้าวกินน้ำยังลอยมื้อนี้
บอกดู
ฮะ
เขาก็มี
เขาก็มี
เขาก็มี อืมเนาะ
ต้มมี
ต้มมี
โดย
อืม นี่ก็ลุงหนวดกับ เขามาก็พอได้แต่ซื้อนมมาฝากข้างน้องเพิ่น พอได้เพิ่น
โดย
อ่า กินเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ ว่าอย่างหนึ่งห้านค้าก็จักอยู่ที่ใดพี่น้อง <laughs> เขาว่า
โดยมี มี
คืออยู่เป็นป่าเป็นดงเลยเนาะ
โดย
ป่า ลุงหนวดแปลกแต่ว่า อ่า ไฟฟ้าผ่านบ้านแต่คือทั้งบ้านคือมือไฟฟ้าลุงหนวด บ่เข้าใจ ว่า
ก็เจ้าบ่ทันได้เขา
อ๋อ
คนต้องมีแบบแลกเปลี่ยนให้เขาเขายังเขาให้ได้
อืม ต้องเข้าก็
โดย
ต้องร่วมมือร่วมใจทั้งเบิดบ้านเป็นเมืองเนาะ
โดย
อืม ทั้งทั้งเบิดทั้งมวลเฮือนเจ้ามีจักหลังคา
ประมาณ เจ็ดสิบบ่ประมาณนี้บ่คือว่าน้อยเดียวนึงในบ้านเฮา
อ๋อบัดเจ็ดสิบหลังคาเนาะ
โดยประมาณเจ็ดสิบนี่แหละเจ็ดสิบปลายบ่ประมาณนี้แหละ
อืมอืมอืม
เฮาก็บ่ฮู้
เนาะก็อยู่ในดาวนี่เนาะอาจจะเผื่ออาจจะบ่ฮอดซ้ำติ
โดย โดยบ่ฮอดก็บ่จัก
<laughs> นะพี่น้องเอ้ย อืม มื้อใดสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีกหรือว่าบ่ได้ไปบ่บัดนี้
กะว่าบ่ได้ไปยังสิอยู่กับลูกก่อนหาแถวบ้านก่อนคันว่าแนวใดกันหาบ่ได้ก็ตัดสินใจและสิลาแต่ลูกแล้วก็ไปแล้วบัดนี้ไปหาอีกหาจนมันได้พุ่นแหละ
อืม อืม ถ้าสมมุติบ่ไปก็จัก
โดยคันบ่ไปจักสิเอาหยังแบบมาซื้ออิหยังหั้นน่ะ
เนาะชื่ออยู่ไปได้เป็นนัวเนาะมันก็จะจำเป็นว่าง่ายเป็นชีวิต
โดย โดย
แม่เลยปลาเลย
ประจำวันพี่น้องเว้ย
โดย
สิหาหน่อไม้ก็ มันบ่แม่นหน้าหน่อไม้ช่วงนี้
โดย
ได้ก็พอได้แต่กินจักหน่อยๆเนาะ
โดย
บ่พอค้ำพอขาย พี่น้องเว้ยอืม
โดย บ่มีปัญญาหาเด้ข้อยก็เป็นผู้หญิงแบบ จักสิไปหาแนวใด
โดย
งงตัวเองนั่นก็ได้คันบ่ไปแบบไปเฮ็ดเวียกหั้นนะไปรับจ้างเขา
โดย โดย
โดย
อืม เป็น เป็น เสาหลักในครอบครัวเลยเนาะ
โดย
ยอมปะลูกปะเต้าเพื่อว่าไปหาเงินมาเลี้ยงดู
โดยแล้วก็เลี้ยงแม่แน่
อ่าแม่ โดย
แม่แม่ข้อยว่าคนแบบมันเสียจิตหั้นนะเว้าแบบมันบ่เข้ากันหั้นนะแม่ข้อยนะ
อ๋อ
แม่เฒ่าแม่ของแม่ข้อยก็เสียแม่เฒ่าแต่กี้เราไปอยู่กับแม่แต่กี้อยู่กับแม่เราเอง
อืม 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 โดย
บัดนี้แม่เราเสียเรามาอยู่พี
อืม
อ้ายก็ อยากเบิ่งก็ ลูกอ้ายเมียอ้ายแล้วข้อยนี่มาเลี้ยงบัดนี้ข้อย
อืม
เลี้ยงแม่นี่ก็เลี้ยงลูกนี่นะ
อืมอืม
ก็เลยอยู่กับแม่ซะ ข้อยทิ่มบ่ได้แม่ข้อยนะ
อื
แม่ก็เลี้ยงแต่น้อยพู้นสิทิ่มแนวใดแม่เรา
ม
บากับแม่เราดีกับแม่เขาหั้นนะเราทิ่มบ่ได้
โดย โดยโดยโดย
ก็ได้ตัดสินใจเลี้ยงบ่มีหยังก็หาสู่แม่กินหั้นนะ
อืมดีดีแล้วที่
โดย
โอ้ย เฮา เขาบอกอย่างหนึ่งกะซัวดีกับแม่เฮา
โดย
เนาะ
โดย
เฮาจะไป เปรียบเทียบใส่กับครอบครัวอื่นบ่ได้เนาะ
โดย
อืม โอ้ยเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ยัง ไปหาหน่อไม้หน่อมันเนาะ
โดย
เนาะ ทางมื้อนี้ด่าน้อยก็ได้ไปโรงเรียนอีกนี่เนาะ ไปบ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไป
ไปเนาะ อืม
โบตีนน่ะดำแท้นะ เข้าไปในพู้นนะตีนน่ะไปพู้น
อันพ่อเพิ่นนี่คนบ้านใดนี่
คน บ้านด่าน บ้านด่านเมืองไซบูทองแขวงสะหวันนะเขต
อ๋อ
ไปทาง วัดโพน
อ๋อ
ไปทางพู้น
โดยโดยโดยบันดาลอ๋อออกก็จะถึงธาตุโพนเนาะ
โดย โดยโดย
โดยโดยโดย
กายบัดโพนลงไปพู้นติดไทย
อืม อืม
แล้วก็เมื่อเราก็บ่ได้ติดต่ออิหยังเราก็บ่ได้เอาเงินให้ลูกอิหยังหั้นนะเราก็บ่ได้ว่าเออนี่เอาเงินเลี้ยงลูกแหน่เด้อซอยเจ้าเราก็บ่ได้ว่าแนวนั้น
อ่าทุกมื้อนี่ที่ขาดกันข้างในแล้วแม่นบ่
โดยขาดครั้งนี้เลย
เรา
บ่ได้ติดต่อกันเลย
ว่าง่ายนี่ อ่าตอนที่ว่าเรา กับเจ้าปะกันนี่ลูกเจ้าจักปี
กาบ สี่ประมาณสี่นี่แหละอ้าย
ประมาณสี่
เด็กน้อยเขาก็หะ อันนั้นมันเข้าเฮียนยางเด้
อ๋อ
ประมาณสี่เนาะสี่ปีมันเขาก็เฮียนยาง
อืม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 
บ่ทันได้ปานมแต่ว่าข้อยนี่ อยู่แบบ บ่ม่วนหั้นนะหาบ่เป็น ก็เลย
สาเหตุสาเหตุที่ปะห่างกันนี่คือ สาเหตุที่เจ้าปะห่างกับผัวนี่คือคือด้วยจุดประสงค์ใด
เรากินยาเราสูบยามา
อ๋อติดยา
ติดยา
อืมติดยามา
โดยติดไปไปลิ้น
อื
ไปลิ้นเราบ่ฮู้ว่าครอบครัว
ม อืมอืม
เราบ่คิดว่าเออลูกเมียอยู่เฮือนเราไปเลย
อ
ไปทางนั้นทางเลยหั้นนะ
ื ม
ไปยามกลางคืนยามมื้อเช้าเรามา
อืมไปแบบว่าบ่ได้สนใจในครอบครัวเนาะ
บ่
อืม
แบบก็จะว่าหยังก็ไปบอกคอบอิหยังก็ก็จะว่าค่อยเว้าบ่เป็นกัน
ไปบ่ลามาบ่ครอบ
โดย
อื
แบบว่า
ม
คือคือคือน้องเนี่ยก็ไปอยู่พุ่นเนาะ
อ๋อเมื่อก่อนอยู่เฮือนผัว
คือว่าคือ โดยมาอยู่เฮือนผัวเขาแต่งแล้วไปอยู่เฮือนไปอยู่นำเพิ่น
ไปอยู่ อ๋อ เพิ่นมาแต่งเจ้าแล้วเจ้าไปอยู่เฮือนผัว
โดย
และไปอยู่กันไปพุ่นแล้วอ่าอยู่กันบ่รอด
โดย
อืม
กะอดอดข้อยก็อดอดประมาณอดแหละสี่ปีห้าปีสี่สามปีก็อดอดเลี้ยงลูกได้ลูกแล้วเด้ก็อดยันเพิ่นสิเปลี่ยนหั้นนะ
โดยโดย
ยันเพิ่นสิเปลี่ยนเฮามีลูกแล้วเพิ่นยันเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นพ่อได้ลูกมาแล้วก็ยังคือเก่า
โดย อ
เฮาก็เลยืแบบ
ม
อดบ่ได้อีหลีอยู่ผู้เดียวหั้นนะคือว่าเฮานี่บ่มีผัวหั้นนะอยู่กับผัว
อ๋อมีผัวแต่คือบ่มี
โดย
อื
แล้วก็เลย
ม
เอาลูกนี่ฮุบเมื่อบาน
ฮุบกลับมาพี่
กลับมาผีมาอยู่กับแม่อีก
อืมโดยโดย
อยู่ผู้เดียวเลี้ยงลูกผู้เดียว
อยู่ผัวอยู่กับผัวก็บ่ได้แตกต่างกันเนาะ
โดย
อืมอืม
บ่ได้สนใจเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ปัดอยู่พุ่นอยู่นำในเมืองเนาะคนลาวบัดสวัสดน้ำก็ซื้อถ่านก็ซื้อขาไผอีกคนตายดุๆบัดยาบัดเฒ่า
โดย
บ่ได้ไปหาเงิน
อืมไปอยู่กะบ้านเพิ่นเมืองทานอยู่กับลูกกับผัวแต่กะคือบ่มีผัวเนาะ
โดย
กลับมาอยู่กับแม่ดีกว่า
โดย
ทุกข์ยากลำบากกะหาอยู่กับกินกันสามคนแม่ลูกเนาะ
โดย โดย
อืมเอาเจ้าไปเฮ็ดเวียกนี่ได้จักปีแล้วที่ว่าไปแบบเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นไปเลยนี่
เริ่มต้นไป
โดย
ไปตอนเดือนห้าปีกายนี่เด้ก็ปีนึงก็มาเดือนก็ยอดสงกรานต์
อืม อืม
ปีเดียวแต่ไปก็บ่ได้ดอกอ้ายเอ้ยแบบมันก็มีรายซื้อเงินเดือนแบบมันก็บ่หลาย
โดย
กะคือไปแนวนี้แหละอยากได้แบบคือบะคือหมู่แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันบ่ได้
เนาะอยากได้ก็มันบ่ได้เนาะ
โดย โดย
บ่ว่าไป
ก็สู้สู้ด้วยชีวิตตัวเองนี่แหละ
แข่ง
ลูก
แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้คือเพิ่นเว้าเด้อพี่น้องเนาะ
โดย
อืม เขาน้ำตำปลาเนาะซื้อนี่ซื้อเป็นสอบว่าเขานี่เจ้าซื้อนี่
ก็ โดยก็เป็นโศกมันก็ เอาซ้ำนี้ซื้อซ้ำนี้ประมาณนี้แหละก็สอบหนึ่งกับเท่าใดเดือนเพิ่นแหละกิน
อืม อืมคือ อ่าเพิ่นกินสองคนเนาะ
โดย
อืม ก็ยังดีที่ว่าครอบครัวเพิ่นบ่ใหญ่พี่น้องเว้ย
โดย
ถ้าครอบครัวใหญ่ลูกหลายคนนี่โอ้จักสิว่าจังไดเนาะ
โดย
ฮ่าเนาะมีสู้เข้มแข็งไว้เด้อน้องเด้อ
โดย
เอาทาง หนวดก็เอาใจซอยเนาะ
โดย
น้องเว้ย ก็ เพิ่นเพื่อนชาติมันก็คือเห็นแล้วพี่น้องเว้ย เฮ้ยเนาะเดี๋ยวออกมาข้างนอกนะมันมืดเนาะป่านนี้ น้องเว้ย ภาพ
ประมาณนี้
เออฮะ น้องเว้ย ภาพเพื่อนเพิ่นนี่นะป่าบิ๊กแล้วพี่น้องเว้ยกับเพื่อนนี่ตรงกันเลย นี่พื้นไผ่ที่เพิ่นใช้ก็พอได้ อ่า อย่าน้อยเนาะออกมาหาทายกับคำกลางคืน พี่น้องเว้ยเพราะว่า อยู่กับ ฝนตกนี่น้ำมันสิไหลทึมๆมาแท้เนาะ
โดย
ถ้าฝนตกฝนลิ้นนี่พี่น้องเอ้ย พอเป็นเนินนี่เนาะ
โดย
หากแต่ว่าดินเจ้าฮอดพุ่นวะฮอดบ่
โดยกิจการทาง
คาเออคาทางนี้
โดย
อื
แล้วก็แถวนี้เคลื่อน
ม อ๋อ
แถวนี้
ใครยังดี ส่วนที่ว่าบ่ได้ อ่าอยู่ดินคนอื่นเนาะ
โดย
ยังขอมีขอดีตัวนี้พี่น้องเอ้ย แบบว่า ถ้าว่าทั้งน้องเพิ่นไปหาเงินหาคำได้ คำมีเงินมีคำได้ซื้อไม้ซื้อตอกที่ว่าเฮ็ดเฮือนกับอยู่ในดินเจ้าของเนาะ
โดย
แต่มันหนักคือว่าพี่น้องเอ้ยจักยามใดสิได้ <laughs> คิดเงินเงินเดือนด้านหาเดือนด้านหาแบ่งมาให้ทั้งลูกกับแม่
โดย โดย
อืม มันนี่ก็เขาก็มีเนาะ
โดย
มื้ออื่นทั้งน้าน้อยไปโรงเรียน ฝนตกนี่ หมองนี่น้ำนี่ท่วมบ่
โดยมันมีห้วยนะ มีห้วยไหลไปหั่น
อืม อ๋อเป็นห้วยเนาะ
โดยหั่นน่ะเป็นห้องแล้วฝนตกนะน้ำมันลุไปเด้
อืม อืม บ้านห้วยยืงเลยเนาะชื่อเนาะ
โดยโดยบ้านห้วยยืง
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ลุงหนวดออกไปข้างนอก อ่า พอดีเขาเจ้าถามว่ามาแต่บ้านใดลุงหนวดบอกว่าน้ำบ้านน้ำยืงเขาเลยว่าบ่เขาเลยบ่ฮู้นะบ้านน้ำยืงเขาว่า
บ้านห้วยยืง ไผก็บ่ฮู้บ่เคยไปเนาะแบบมันอยู่ในหั้นน่ะ
โดย ก็บ่ถึงวันไหนเพียงแต่ว่ามันเป็นบ้านสองหลีก
โดย คันว่าแบบคันมีไผมันใกล้ๆเนาะใกล้เซโปน
โดย โดย
โดย
มันเป็นบ้านสองหลีก
โดย
บ้านที่แบบ ทางเขามานี่ก็คิดว่าทางไปให้ไปหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าเป็นทางเขาเพื่อนมีบ้านคน <laughs> เป็นบ้านที่
โดย โดย
สองหลีกบ่สองหลีกกับบ้านมุ้ยไฟเอาคิดเอาทำนั่นแหละ
โดย เดี๋ยวนี้มันใครได้มันมีขัวแต่กี้มันมีขี่เหือไปตลาด
อืม
ลำบากอีหลีฝนตกไป
อื
ความทุกข์นี่โอ้ยบ่ได้ว่า
ม อืม
ลูกก็ใหญ่ส่ำนี้
โดย อ่าอาสาน้องหนวดก็จะได้ขอล่ำลาเลยเนาะให้ทางหลานน้อยเพิ่นสบายดีเด้อหลานน้อยเด้อเด้อ
โดย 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 สบายดีสบายดีเอฟ
โดย
ซี เด้อขอบใจมาช่วยน้องขอบใจหลายๆกำลังใจให้น้องด้วยเด้อ
โดย โดยโดยอืมเนาะ อ้ายเนาะเว้ย อืม กลุ้มอกกลุ้มใจเนาะ อืม ลูกก็ ไปโรงเรียนเนาะ
โดย
จะได้รถถีบแล้วหน่อยเนาะ ยัง
โดย
รถถีบเขามีขี่รถขี่ซุมือบ่ ฮะ ขี่ซุมือบ่ถ้าจะมีเนี่ย
ขี้ บ่
ขี่บ่ อืม ฮะฮะสารเนาะกะใช้ลำลาเลยพี่น้องเลยฮะ
โดยขอบใจ
เลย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 
ว่าแข็งแรง
เลย อันนี้คือเป็นเฮือน ที่เป็นเนาะ สภาพเฮือนซาน บรรยากาศภายนอกพี่น้องเลย นี่เขาอยู่กับปลายเลยพี่น้องเนาะนี่ อืม อากาศ เสียวอยู่เลยพี่น้องเลยเนาะเสียวจากการที่ กกไม้กกตอกมันหักเนาะ ครับผมจะ ฮะ มาเนาะพี่น้องก็ลุงหนวดจะขอลำลาเลยพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่า ก็ถือว่าเป็นคลิปเป็นอ่า เคสนี้เนาะพี่น้องสำหรับเคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ น่าสงสารอีกเคสหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะฝากพิจารณาเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เออจุกูจุคนเนาะ อ่าเป็นน่าสงสารเนาะพี่น้อง ฮะการลุงหนวดจะขอลำลาเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดจุกูจุคนร่ำรวยเงินทองเฮงปังเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดจุกูจุคนเนาะ